ครับมาครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องมากินข้าวกับผมอีกแล้ววันนี้ทิดโยมี นี่ผัด เผ็ดปลาสวายครับ มาเติมโอเมก้า3กันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง มา โอ้ มาครับเบาไหลใหญ่ให้นะครับมาไปไหนเป็นแม่พี่น้องมากินข้าวกับผมนะครับมาทุกท่านทุกคน มาเบาไหลใหญ่ให้โอ้ลองชิมก่อนนะ ลองชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน ลองก่อนนะครับนะ พ่อแม่พี่น้อง มาแล้วจ้า ฉันมาอีกแล้วนะจ๊ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้เป็นคน สุพรรณจ้ะแต่ว่าบังเอิญเคยไปเที่ยวสุพรรณแล้วก็ชอบดูบุญชูสระอูยาวยาวจ้ะ <laughs> นะจ๊ะมาครับมาครับมากินข้าวกับผมนะครับนะมาแล้วอร่อยอร่อย ครับ ลองมะเขือก่อน มะเขือหวานหวานจ้ะ ลองเนื้อปลาสักหน่อยหน่อยนะครับเนาะว่ามันเนื้อมันจะนุ่มไหม เนื้อปลาของนุ่มจริงๆจ้ะ อร่อยอร่อยครับ ลำขนาดแซ่บหรือจะแซ่บแท้ อร่อยอร่อย มาครับพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ทิดโยมาแล้วจ้า ลืมจ้ะไม่ได้กินน้ำสมุนไพรเลย กาน้ำร้อนยังไม่ร้อนจ้ะ เริ่มอุ่นๆหน่อยๆสักช่องกึบไม่ใช่ เหล้านะจ๊ะไม่มีจ้ะไม่มีดีกรีนะครับ มีแต่ดีปลีต้มครับ รุ่นนี้เตะปี๊บร้องจากครับ เตะปี๊บล่อปูนเข้าไปนะครับพอตั้งขาล้มนึงก็ปี๊บฟ้าเอาใส่เลยเต็มที่เลยร้องจากคุณผู้ชมเนาะ <laughs> ตลกตลก ตลกบริโภค ครับ โอ้ นานๆ ได้กินปลาสวาย คุณผู้ชม เนื้ออร่อย เนื้อนุ่มๆ นี่ครับ ลูกโดดเม็ดยาวๆ กันไปเลย อื้อหือ อื้อหือ หวานเจี๊ยบ อื้อหือ ผู้ติดตามไม่ค่อยจะมีนะ แม่ มีแต่ของปากชำเหลืองชำเหลืองอย่างเดียวเลยนะ <laughs> หน้าตาคล้ายๆ ครับ อื้อหือ อื้อหือ อร่อย อร่อย ลูกโดด มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง อื้อหือ มื้อนี้กินข้าวอร่อยที่สุด ไปเจอของโปรด แกงแรกที่เคยทำในชีวิตก็คือแกงปลาสวายนี่แหละจ้า นะครับ ก่อนตอนอายุ 13 นึกอยากกินแกง แต่ทำแกงไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็น ไปถามเขาว่าใส่อะไรมั่งการทำแกง เนี่ย เมนูแรกที่เคยทำในชีวิตก็คือแกงปลาสวาย สามตัว 10 บาท เมื่อก่อนเป็นเด็กก่อสร้างนะครับ กินแต่ไข่ทอด ใส่น้ำปลาเยอะๆ มานานเหลือเกิน ก็เลยนึกอยากกินแกง แกงเป็นครั้งแรกในชีวิตกับแกงปลาสวายนี่แหละครับ ไม่ได้ขี้โม้เลย เป็นเรื่องจริงนะครับนะ เรื่องจริงๆ เลยนะครับ นี่น้ำเสียงปกติ ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์หรือใส่ซาวด์ มาครับ มาครับ มาพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมทิดโยสุดหล่อ ใส่เอฟเฟกต์นิดนึง มันจะได้ดูดีขึ้นนิดนึงนะ เสียงธรรมดาธรรมดาเนี่ย ผู้ติดตามยอดไลค์ไม่ค่อยขึ้นนะครับ เขาจะทำกับข้าวโชว์ก็มีผู้ถ่ายทำให้นะครับ ก็คลิปนี้มันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวเสียงซาวมันจะดังเกินไปนะครับ <laughs> กินให้อร่อยมันต้องดังงบงบเนาะนะ แต่ บางคนก็อาจจะฟังว่าไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ นี่คือให้เอฟเฟกต์เหมือนเสียงดนตรีครับ ใส่ซาวไว้หน่อยหนึ่ง ไม่งั้นมันก็ไม่เพราะ ต้องเพิ่มจังหวะนิดหนึ่งนะครับนะ ว่าไปนั่นเลย มัวไปหมด เดี๋ยวได้ถือสาผมเลย ผมก็มั่วไปงั้นแหละนะ ทุกวันนี้ชีวิตถึงมั่วมุ้ยอุ่นปุยอยู่นี่นะครับ ชีวิตผมเหมือนกับลูกฟุตบอลเนี่ย <laughs> แต่ละคนเตะไหมเตะมาแย่ง ไม่ได้แย่งความรักกัน แย่งกันเตะคุณผู้ชม <laughs> อยากจะเปลี่ยนนะครับนะ อยากเปลี่ยนชีวิต อยากเป็นลูกฟุตบอลกลายเป็นลูกรักบี้มั่ง มีแต่คนแย่งกันกอดอะไรเงี้ยนะ นะครับคุณผู้ชม เอาไล่ให้กินไปบ่นไปก็อร่อย ข้าวหมดไปหนึ่งก้อน เริ่มเติมก้อนที่สองเพื่อความหิว นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นแหก คันจะพูดคำว่าแดกมันก็ไม่มีกระตัง <laughs> ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง เลยได้น่าจะนั่งหน้าเหี่ยวเหี่ยว นั่งนึกอดเอาอดเอา นะครับ วันนี้ว่าวไล่ยายหายแล้ว พูดเยอะเกินไปก็คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับผมก็ผมติดใหม่คลิปหน้าที่โยนะครับเอาไว้ซื้อหม้อข้าวหม้อต้มก่อนเดี๋ยวทำกับข้าวโชว์นะ จะขวงคกขวงซากตำ ส้มตำโชว์นะครับคุณผู้ชม ว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็ออกกำลังกาย นะครับ อย่าลืมนะครับ หมู่ที่5อย่าไปนะครับนะ หมู่ที่5เขาประหยัดไฟมากเลยเขาจะปิดไฟหมดมืดตึ๊บมองไม่เห็นนะครับ มันมืดอย่าไปนะครับ <laughs> เราเล่นหยอกๆไปแล้วครับ บ๊ายบาย